ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับช่องปอเซียนเกม วันนี้เราก็มาสอนแต่งตัวสายฟรีกันนะครับ อันแรกทรงผมอันนี้ อ่า มันไม่มีขายแล้วอ่ะ ก็เสียใจหน่อยนะ ทรงผมอันนี้เนี่ย เซตของเจ้าชายเหมือนเดิมนะ ต่อไปแว่นอันนี้ยังมีขายอยู่นะ รีบไปซื้อนะ เนี่ยมันเป็นเซตของตัวนี้เป็นแว่นนะ ต่อไปชุดซอมบี้ นี่อันนี้เลย ต่อไปอีกนะ กางเกงอันนี้ แล้วก็อีกอันนึงเป็นรองเท้าอาล็อก เนี่ยชุดเนี้ย วันนี้มีสองชุด อันนี้มีสองชุด อ่ะ ชุดที่หนึ่งเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเซฟไปเลย เซฟในอันที่หนึ่งโอเค ชุดที่สองอันนี้ นี่นี่นี่หน้าผี ไม่ใช่ผีนี่ ผีนี้นะ ผีนี้ ผี ผีกองกอยอันนี้นะต่อไปชุดฟาโรห์อันนี้ อีกอันนึงก็ อีกอันนึงมัน อันนี้อะไร ไม่ใช่อันนี้นะ กางเกง กางเกง กางเกงไอ้นี่ อ่า อ่า เจอแล้ว เจอแล้ว เป็นกางเกงกิจกรรมฮาโลวีนนะฮะ เดี๋ยวนะ ทำไมกางเกงมันไม่มี อันนี้ไง อันนี้ อันนี้เลย กางเกงฮาโลวีน ส่วนอีกอันนึง ส่วนอีกอันนึงฮะ เป็นรองเท้า รองเท้าบูทนะฮะ ก็ดี โอเค แค่นี้ฮะ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า บ๊ายบาย